สวัสดีครับ วันนี้พี่ลิงจะมาพูดเกี่ยวกับ Xbox ให้ฟังนะครับ เครื่องเล่น Xbox นั้นเป็นวิดีโอเกมตัวแรกของบริษัท Microsoft เลยครับ วางจำหน่ายในอเมริกาเหนือในวันที่ 15 พฤศจิกายน คริสตศักราชที่ 2001 นะครับ ส่วนที่ญี่ปุ่นแล้วก็ที่ทวีปยุโรปอื่นๆเนี่ย วางจำหน่ายในคริสตศักราชที่ 2002 ครับ ในทวีปยุโรป Microsoft เนี่ยอ้างว่าสามารถขาย Xbox ได้ถึง 22 ล้านเครื่อง นับถึงคริสตศักราชที่ 2005 เลยครับ ส่วนในคริสตศักราชที่ 2005 นั้น Microsoft ได้วางจำหน่ายเครื่องเล่น Xbox รุ่นที่ 2 ในชื่อว่า Xbox 360 นั่นเองครับ Xbox 360 นั้นเป็นเครื่องเล่นวิดีโอเกมรุ่นที่ 2 ถัดจากเครื่องเล่น Xbox ของ Microsoft นะครับ ปัจจุบันเนี่ย Microsoft ได้แบ่ง Xbox 360 ชุดที่ขายเป็นรุ่น 1 คือ Xbox 360 Slim รุ่นใหม่ใช้พลาสติกผิวเงา แทนผิวด้านแบบเดิม ยังไม่สามารถเล่นเกมละเมิดลิขสิทธิ์ได้ครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 8,500 บาทนั่นเอง วู้ฮู้พี่ลิงอยากเล่นเลยนั่นนี่ และเครื่องเล่น Xbox One เป็นเครื่องเล่นที่ผลิตต่อจาก Xbox 360 ครับ และเป็นรุ่นที่ 3 ของในตระกูล Xbox อีกด้วย แต่ละรุ่นเนี่ย น่าเล่นมากๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ลิงต้องไปเล่นหน่อยแล้ว ไปกันเถอะไปกันเถอะเกสเราไปกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเกรสเกมเมอร์
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้มาอยู่กันในด่าน Escape the XBOX Obby นั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเดินด้านในของ Xbox กันนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าเกสจะผ่านหรือเปล่านะคะ น่าจะมีประมาณ 64 ด่านเท่านั้นเองนะคะ ไม่น่าจะยากจนเกินไปนะคะ คลิปนี้ไม่น่าจะยาวมาก เฮเลนก็ว่า อย่าให้มันยาวเลย ถ้ายาวเกสก็ต้องกระโดดกระโดดกระโดดอยู่นั่นแหละไง เกสต้องทำให้ได้นะ ห้ามโดนสีแดงนะรู้เปล่า รู้แล้วดุตลอดเลยอยากเปิดคลิปมาก็ดุกันเลยนะพี่ลิง ไม่ได้ดุแค่บอกว่าอย่าตายแค่นั้นเอง โอเคไม่ตาย เกดไม่ตาย เกดไม่ตายแล้วพี่ลิงก็ไม่ตาย พี่ลิงไม่มีวันตายแล้วเพราะเดี๋ยวพอเกดใกล้จะตายปุ๊บพี่ลิงก็กระโดดออกจากหัวปั๊บไง โอ้โห พี่ลิงรักเกดเนี่ย พี่ลิงรักเกดดิแต่ว่าพี่ลิงไม่อยากตายไง โอเคโอเคเกดก็รักพี่ลิง โอเคเรารักกันเย้ โอ้โหนี่ไงนี่ไงเกือบร่วงเลย โอ้โหมันไกลมากเลยนะเนี่ยอันเนี้ย ไม่ไกลหรอกมันต้องทำได้อยู่แล้ว โอ้โหแป๊บเดียวด่าน6แล้วนะคะ เฮ้ยมีเตียง Minecraft ด้วยอ่ะ <laughs> เออใช่เนอะอันนี้มันเตียงของ Minecraft เนอะไป อึบ โอเคเรียบร้อยนะคะ อันนี้คืออะไร โอ้โหซอมบี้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  เย่เย่ ซอมบี้โอ้โหอันนี้อะไรวะเนี่ยห้ามโดนหลุมศพ แล้วก็ห้ามโดนเส้นฟ้ายากเกินไปหรือเปล่าแต่เก๊ก็ทำได้อ๋อโห นี่มัน จอยเกม Xbox จอยเกมจอยเกมวู้ฮู้ไปเลยไปกันเลยโอเคผ่านแล้วนะพี่ลิงมันยังอีกเยอะมันยังไม่ผ่านไงแล้วก็ต้องค่อยๆกระโดดไปไง โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวดูทิศที่ อ้อยมีขนมด้วยแวะกินก่อนไหมไม่ต้องแวะเราไปเลยอะสวัสดีครับเป็ดน้อยหน้าบู ไปเรียกเขาเป็ดน้อยหน้าบูแต่เขาก็กินหัวพี่ลิงหรอกเขาตัวใหญ่กว่าพี่ลิงเยอะเลยมัวแต่พูดตายละ ตาย ขอโทษพี่ลิงกิ๊กขอโทษก็บอกให้กระโดดดีๆเนี่ยไปทางนู้นเลยแล้วก็ไปทางนู้นยาวเลยเกสจะได้ผ่านง่ายๆอย่างนั้นแหละอย่างนั้นเลย อันนี้นะคะน่าจะเหยียบชมพูไปอย่างเดียวเลยนะคะอันนี้ไม่เห็นมีโดนัทมีรูตรงกลางเลยอะ น่าเบื่อ ทำไมไม่มีโดนัทมีรูตรงกลางเนาะอ้าวถ้าอยากร้องพี่ลิงก็ร้องเลยไม่เป็นไรหรอก โดนัทมีรูตรงกลางโดนัทมีรูตรงกลางว้าวเฮ้ยมีสควิดเวิร์ดด้วยแหละเห็นไกลๆโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปหาสควิดเวิร์ดนี่แหละเราขอผ่านตรงนี้ก่อนนะพี่ลิงโอเค โอเคเราต้องผ่านตรงนี้โอเค ฮึบ ฮึบ ครั้งที่แล้วอะตอนที่เกตอัพคลิปอะมีน้องๆบอกว่าพี่เกตตายไป7ครั้งอ๋อหอมีนับด้วยแหละว่าพี่เกตตายกี่รอบอะ ฮ่า ลดเลยอึบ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 โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ อึบ อึบ โอ้โหเร็วเหมือนกันนะเนี่ยแป๊บแป๊บ18แล้วเนี่ยแล้วก็จะแป๊บแป๊บ19แป๊บแป๊บ20 21 22 23 24อึบโอเค นี่ไงสควิดเวิร์ดเพื่อนสปอนบ๊อบอะ อย่าไปยุ่งกับเขาเราต้องรีบไปพี่ลิง เดี๋ยวคลิปนี้มันจะนานจนเกินไปน้องๆชอบให้นานๆเชื่อเหอะเชื่อพี่ลิงเถอะอะไร <laughs> แต่ว่าพี่ลิงก็จะพูดเหนื่อยนะอ้าวก็ไม่เห็นเป็นไรแล้วพี่ลิงชอบพูดอ่ะ แล้วแต่ ห้ามตายนะมัวแต่พูดกับพี่ลิงเนี่ยพี่ลิงพูดได้คนเดียวไงเพราะว่าพี่ลิงไม่ได้เป็นคนกระโดดไงเข้าใจปะเกต โอเคเข้าใจ อึบอึบ ฮึบโอเคเรียบร้อยถึงด่านที่23แล้วอ้ออีกนิดแล้วก็จะผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเลยผ่านแล้วเลยวู้ฮู้ โอ้โหนี่เราเล่นมานานเลยนะเนี่ยเกดยังไม่ตายเลยอะอยากให้เกดตายไหมล่ะไม่เอาแด้เกดต้องผ่านฉลุย ผ่านฉลุยวุยฟุยเลยโอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะอ้ายเกือบร่วงอ้ายเกือบร่วงเกือบร่วงเกือบร่วงฮ่าฮ่า เกดไม่ร่วงหรอกพี่ลิงรู้ อึบอึบโอ้โหเสียงกดคีย์บอร์ดนาน ด่านต่อไปคุณจะต้องเข้าไปในบ้านแล้วหาทางออกให้ได้นะครับโอเคเฮ้ยด่านนี้พี่ลิงคุ้นๆเราต้องเข้าไปในประตูใช่ปะพอเข้าไปในประตูแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นไปที่ชั้น2เลย มีชั้น2ด้วยเหรอเออขึ้นไปที่ชั้น2ด่านนี้พี่ลิงเหมือนเคยเห็นน่ะ แกเล่นเมื่อนานมาแล้วนะแล้วก็ขึ้นไปอีกชั้น3ชั้น3เลยเหรอชั้น3เลยเชื่อเหอะนี่ไงนี่ไงแล้วก็เข้าไปทางนั้นแล้วก็ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกด้วยนั่นแหละเจอแล้วเห็นไหมพี่ลิงบอกแล้วต้องเชื่อพี่ลิงระวังล่วงตรงนี้โอเค แล้วก็เดินลงบันไดไปเลยใช่ไหมเดินลงไปทำไมเรากระโดดไปเลยกระโดดอะกระโดดอะเขาจะกระโดดไปจะล่วงรู โอเคแล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะได้เจอส้มมีปากอีกแล้วเก๊ตลกอะ <laughs> ตลกอะ อึบไหนส้มมีปากอ๋อนู่นนู่นมีหนวดด้วยพี่ลิงเขาเนี้ยเออตลกอะ <laughs> ส้มมีหนวด โอ้โหมืด มันมืดอะเอาไงวะเอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อมันเป็นห้องมืดห้องมืดนั่นเองเราต้องห้ามตายนะ ห้ามตายโอ้โหแป๊บเดียว32แล้วนะคะเดี๋ยวก็คงจะ64ง่ายๆนะคะไม่น่านานน่าจะครึ่งหนึ่งจากที่ทำมานะคะ โอเคไปเลยไปเลยฮึบอึบถ้ากินไม่ตายนะเดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็ถึงเชื่อพี่ลิงเถอะ ก็คงจะอย่างนั้นนะ อึบ อึบมีน้องๆถามว่าพี่เกดน่ะลงคลิปลง stream สดเมื่อไร พี่เกดลงเมื่อไหร่ พี่ลิงยังไม่รู้เลยอะไรวะ โอเคเกส stream สดทุกวันศุกร์นะคะตอน 6 โมงเย็นนะคะไม่เกิน 1 ทุ่มถ้าเกิดว่าใครอยากมาคุยกับพี่เกดนะคะก็มาดูพี่เกดไลฟ์สดได้นะคะวันศุกร์ ฮ่า ตาย พูดแต่พูดแล้วก็ตายโอเคโอเคไม่เป็นไรพูดได้ ปะเราไปกันต่อห้ามตายแล้วนะเกดหลังจากเนี้ยเพราะว่ามัน6 นาที7 นาทีแล้วเนี่ยคลิปเนี้ย อ๋อเหรอ ใช่มันจะนานจนเกินไปหรือเปล่าไม่นานหรอกนี่ไงเราไปกันแล้วเดี๋ยวเรามีพูดถึงประวัติ Xbox นิดๆหน่อยๆตอนต้นคลิปไง ใช่ดีแล้วก็พี่ลิงได้แหละเป็นคนเล่าไงถ้าเกดเล่นไม่ผ่านด่านนี้พี่ลิงก็คงไม่เล่าให้ฟังไงแต่เนี่ยเดี๋ยวเกดก็ผ่าน โอเคอันนี้เราใช้ทริคของเราได้ไหมคะ โอเค ใช้ทริคของเราได้นั่นเองวู้ฮู้ แล้วเดี๋ยวลองดูสีนี้สิ ตัวอะไร โอเคสีชมพูได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวขอดูสีม่วง พี่ลิงว่าดูเหลืองก่อนไหมดูเหลืองก่อนไหมเออว่ะเฮ้ยทำไมพี่ลิงรู้อ่ะอ่ะก็พี่ลิงเป็นเทพลิงไงลืมแล้วหรอไง อ๋อ โอเคเทพลิงก็เทพลิง เทพลิงมีรูตรงกลางไม่ใช่แล้วพี่ลิงเอ้ยเทพลิงมีรูตรงกลาง บ้าไปแล้วนะเฮ้ยอันนี้พื้นมันต้องกระดึกกระดึกได้อะ กระดึกกระดึกอะไรอะ ไม่ได้จริงๆด้วยอ๋อพี่ลิงอ่อนอีกแล้ว พูดไม่รู้เรื่อง โห ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ด่านที่43แล้วนะคะอีกแค่นิดเดียวเนี่ยเราก็จะผ่านแล้วนะคะ แต่ว่า มองไปเนี่ยค่อนข้างไกลพอสมควรเลยทีเดียวไกลไกลมากอ้าวสวัสดีส้มกินตัวเองมันกินตัวเองว่ะเก็ตตลกอ่ะ อึบ อึบมาไปแล้วค่ะอันนี้นะคะ ห้ามโดนหินห้ามโดนหินหรือว่าให้เหยียบหินไว้ ห้ามโดนห้ามโดนเขาก็เขียนอยู่ว่าห้ามโดนแกก็ยังกระโดดไปใส่หินเลยอะมันจะบ้าเกินไปแล้วนะ โอเคโอเคโอเคห้ามโดนห้ามโดนห้ามโดนหิน ห้ามโดนหิน โอเคผ่านแล้วส่วนอันนี้นะคะห้ามโดนระฆังหรือเปล่า ห้ามโดนห้ามโดนระเบิดต่างหากมันคือระเบิดมันคือระเบิดโอเค แล้วก็อันต่อไปนะคะ อึบห้ามโดนสีเขียวเรืองแสงสีเขียวธรรมดาก็ห้ามโดน ห้ามโดนหมดเลยนั่นแหละแล้วก็อันต่อไปก็ห้ามโดนอะไรทั้งสิ้นเลยงั้นก็ห้ามเดินเลยไปล่ะ ไม่เอาต้องเดินต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้ดูดิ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 ไกลเลยคิดต้องทำให้ได้นะเราจะต้องโค้งอีกประมาณ 2-3 โค้งเลยอึบ อึบ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ด่าน50แล้วนะคะอีก14ด่านละมั้ง เกมไม่แน่ใจว่าเส้นชัยอยู่ที่ด่านเท่าไหร่เดี๋ยวดูแป๊บนึงโอ้โห88โอเคไม่เป็นไร เราต้องทำให้ได้ภายในคลิปนี้ละกัน โอเคแล้วก็อันต่อไปนะคะ อัพอัพโดนัทมีรูตรงกลางโดนัทมีรูตรงกลางโอ้ยคนนี้ชนพี่ลีเขาไม่เดินน่ะ โอเคค่ะมาใหม่นะคะเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่ยอมเดินนะคะเราก็เลยกระโดดไปติดตัวเขาเลยไอ อัดอัดอัด อึบเขาไปแล้วมั้งให้เขาไปไกลๆเลยให้เขาไปไกลๆเราก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะโดนเขาไง โอเค อึบชึบปุดึบ โดนัทมีรูตรงกลางดันไงคนนี้แหละ คนนี้แหละ อึบ อืบ อืบว้า อันนี้ทำตัวเอง อันนี้ทำตัวเองเลย ก็ บอกแล้วว่าห้ามตายก็ยังจะตายไปพี่ลิงไม่ค่อยเข้าใจกันเลย โอ้จะให้แกทำยังไงล่ะดูดิ เห็นป่ะสีม่วงมันโคตรใหญ่เลยอ่ะฮะ นี่แกก็พยายามแล้วนะพี่ลิงเอ้ย อืบ น้องๆไม่ชอบพี่ลิงตั้งหลายคน เพราะพี่ลิงดุพี่เกดนี่แหละ อ้าวเราจะให้พี่ลิงทำยังไงก็ดูเกดทำดิเกดตายตลอดเลยเดี๋ยวพี่ลิงก็ต้องดุสิป้าน้องๆจริงเปล่า อืบ อืบโอเค แล้วก็ไปทางเดินเล็กๆตรงนี้นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วด่านนี้มันก็ไม่ได้ยากมากนะ แต่ด่านมันเยอะเท่านั้นเอง มันมีตั้ง 88 ด่านเท่านั้นเองนะ เราก็เลย นานใช้เวลานานกันนิดนึง เดี๋ยวอีกสัก 3-4 โค้งก็คงผ่านอ่ะ จริง อึบโอเค แล้วก็เป็นตรงนี้เล็กๆนะคะ คล้ายๆกับไอ้นี่เหมือนกัน อึบ คล้ายๆกับอะไร ที่หนีบหนูอ่ะ เครื่องดักหนู แล้วก็ไปขึ้นไป โอ้โห ทางอันนี้สวยจังเลยอ่ะ วู้ พี่ลิงชอบเลย อึ๊บ อึ๊บ จึ๊บ โอเค เรียบร้อย แล้วก็เป็นทางเดินเล็กๆนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะ คือจะบอกว่ามันไม่ได้ยาก ไป เราไปกันเลย โอ้โห วู้วู้ น้องๆจะปิดเทอมกันแล้ว พี่ลิงดีใจมากเลย วู้ฮู้ อึบ แล้วก็กระโดดไป กระโดดไป น้องๆอย่าลืมกดติดตามให้พี่ลิงด้วยนะครับ ที่ช่องโปเกต89 นะครับ เย่เย่ถ้ารักพี่ลิงต้องกดให้พี่ลิงด้วยนะ พี่ลิงมาแต่พูดลืมดุเกตเลยให้เกตโดดดีๆ เอาใหม่ โอเค โอเค เดี๋ยวเกตจะกระโดดใหม่ อึบ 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 โอเค ฮึบ มาแล้วค่ะ มาแล้ว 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 สุดท้าย เมื่อกี้ตายอันสุดท้ายเลยอะโคตรฮาเลยเกตเนี่ย ต้องมาตายอันสุดท้ายทุกที นั่นน่ะดิ ไม่รู้เป็นอะไร อึบ โอเค เรียบร้อยนะคะ อันนี้คืออะไร เราจะต้อง <laughs> เป็ดมันคือ evil นั่นเองนะคะ เราห้ามเหยียบมัน ห้ามโดนเป็ดเหรอ ตายแล้ว ตายแล้ว ห้ามโดนเป็ด ห้ามโดนเป็ดเรียบร้อย อันนี้เนี่ยให้เหยียบเป็ดไปนะคะ เหยียบเป็ดไปเลย อุ้ย เหยียบไปเลย อึบ ขอฉันเหยียบไปหน่อยนะเป็ดน้อย ขอบคุณมาก แล้วก็ลูกบอลเล็กๆนะคะ ลูกบอลเล็กๆ ลูกบอลไม่มีรูตรงกลาง ลูกบอลไม่มีรูตรงกลาง อึบ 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 ฮึบจึ๊บ ปุ๊บ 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 เรียบร้อย วู้ฮู้ โอ้โห อันนี้เป็นแพทธรรมดา เป็นแพทสีต่างๆนั่นเอง เย้เราใกล้จะถึงเส้นชัยแล้ว ตอนนี้เรา 69 แล้ว แล้วเราก็จะ 70 และอีกแค่ 18 ด่าน เราก็จะผ่านแล้ว โอ้โห แต่ด่านมันก็ค่อนข้างจะสั้นมากเลยนะคะ ยิ่งบางด่านเนี่ย กระโดดแค่แพทเดียว ก็ถึงตัว save แล้วอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ได้ยากจนเกินไปสำหรับเรา มันโอเคมาก โอ้โห อันนี้มันคืออะไรเนี่ย มันคือสะพานให้เราเดินนะเกตนะ อันต่อไปก็เป็นสะพาน แต่ว่าเป็นสะพานที่เราจะต้องกระโดดห้ามโดนสีฟ้า อ๋อ โอเค อึ๊บ โอเค เรียบร้อยพี่ลิงแล้วไงต่อ อันนี้น่ะโดดใส่ลูกบอลไปเลย เชื่อพี่ลิงเถอะ พี่ลิงเรียนมา โอ้โห ได้ข่าวว่าภาคที่ไปโรงเรียนนี่หนีเรียนตลอด อ่ะ ก็ไม่ชอบเรียนมันยากเกินไปอ่ะ ฮึบ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ โอ้ย ตรงนู้นคือเส้นชัยแล้วสิ ใช่แล้วเกตอีกนิดเดียวเอง เราก็จะถึงเส้นชัย เราก็จะถึงแล้ว วู้ฮู้เราก็จะถึงแล้ว อึบ ตาย ตายเลย ตรงนี้ตายเลยนะเนี่ย เก่งมาก มาด่านนี้นะคะ อึบ ใช้มุมสูง อึบ ใช้มุมสูง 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 เรียบร้อยผ่านแล้ว เย้ เพลิงผ่านแล้ว ว้าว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  โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปโค้งตรงนั้นนะคะ อุ้ยอีกนิดเดียวเอง จะถึงแล้ว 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 ว้าวว้าว 80 แล้ว อีกแค่ไม่กี่ด่าน อันนี้น่าจะห้ามโดนสีฟ้านะคะ โอเค เราเดินไปเลย โอเค ไม่ยาก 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 โอ๊ย จะถึงโค้งแล้ว จะถึงโค้งแล้ว เกตพี่ลิงว่าไม่น่าจะมี 88 มาก มันอาจจะมากกว่านั้นน่ะ นั่นน่ะสิเนาะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะ อาจจะ 88แหละพี่ลิง แต่ว่าหลังๆเนี่ยมันเริ่มแบบห่างกันมากขึ้นไง อ้าวเหรอ เออ ได้ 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 ก็ดี ก็ดี อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว นั่นไงเส้นชัย เอ้ย เก็บไปเลย เก็บไปเลย ว้าว ว้าว ไป แล้วก็อันต่อไปนะคะ ห้ามโดนสีฟ้านั่นเอง ขีดฟ้า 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 โอเค อีก3ด่านนะคะ แล้วเราก็จะรอดชีวิตแล้วนะคะ เดี๋ยวขอไปทางนี้เลยแล้วกัน อึบ ตึบ ตึดึบ ตึดึบ โอเค แล้วก็ไปทางนี้เลยนะคะ ตึดึบ ตึดึบ ตึบ เรียบร้อย ว้าว ด่านสุดท้ายแล้ว โอ้โห อันนี้ยากเหมือนกัน อะไรมันยากไม่เห็นยากเลย นั่นนั่นนั่นยังมีต่อยังไม่ได้สุดท้าย อึบ โอเค ต่อไปก็ 88 แล้วนะพี่ลิง อันนี้น่าจะ 89 ขึ้นไป ขึ้นไป เกตขึ้นไป ขึ้นไป วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้เย่เย่ Step below two winner โอเค ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่จุด save แล้วนะคะ โอ้โหไปดูดิว่ามีอะไรให้เราเล่นมา อย่าไปทางนั้น ทางนั้นมันหัวทำให้พี่ลิงหาย ตรงนี้เป็นแพดไง อ๋อ อันนี้เป็นสปริงนั่นเองนะคะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำร้อน น้ำร้อน น้ำเย็น โอ้โห เราอย่าไปตักไฟเลย เกตนั่งนี่แหละ นั่งนี่เหรอ ได้ได้ได้ โอเคค่ะ ยังไงนะคะ วันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า ใครที่รักพี่ลิงชอบพี่ลิงเนี่ย อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe ให้กับพี่ลิงเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกณฑ์แล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย